สวัสดีครับก็ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีกุมในเดือนมิถุนายน 2564 ครับ ก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ดีมาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูนะครับ สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป แอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับ ในเดือนมิถุนายน 2564 นะครับ ซึ่งเป็นเดือน กลางปีพอดีเลยเนาะปั๊บๆก็กลางปีแล้วของปีฉลูนะครับ ยังไงอีกเหลือไม่กี่เดือนแล้วก็จะผ่านพ้นปีฉลูไปแล้วนะครับ ยังไงก็มาติดตามรับฟังกันเลยครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับก็จะลดค่าครูให้นะครับ หรือค่าทำนายนั่นเอง เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำแล้วก็รวมถึงโรคระบาดด้วยเนาะหลายคนก็จะมีปัญหาเรื่องของการเงิน ก็จะลดค่าครองชีพหรือเรื่องของการดูตรงนี้ลงให้นะครับเนี่ยก็ใครสนใจสามารถแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้นะครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับในการโคจรยกย้ายราศีภาพรวมในเดือนมิถุนายน 2564 นี้ จะมีการโคจรย้ายราศี 3 ดวงเท่านั้นเองครับ น้อยมากๆเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำราศีเกิดกันเลยนะครับ ของคุณก็คือดาวราหู ดาวราหูเป็นดาวธาตุลมนะครับ แล้วก็ตัวเราเนี่ยเป็นราศีธาตุลมกลางธาตุจึงหมายถึงลมที่เสถียรลมที่หมายถึงลมพายุอะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่า ไทม์ไลน์ชีวิตและความเป็นอยู่ของเราเป็นแบบนี้นะครับ ต้องเข้าใจพื้นดวงก่อนนะ แล้วเราจะเข้าใจรูปแบบการคือเอาไปสามารถต่อยอดพัฒนาในการตัดสินใจในทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราไม่รู้ตัวตนของเราเนี่ย เราทำอะไรเราก็จะไร้ทิศไร้ทางและประสบความสำเร็จได้ยากนะครับ หรือประสบความล้มเหลวได้ง่าย ดังนั้นเนี่ยให้เราเข้าใจตัวเราก่อนนะครับคำว่าเข้าใจไม่ได้หมายถึงว่าออหอหมกด้วยความคิดของเราเองนะ แต่ทุกอย่างต้องมีตรรกะมี การเก็บสถิติต้องมีคนเข้าใจลึกซึ้งก่อนแล้วชี้นำเราถึงจะรู้ถึงจะเข้าใจว่าตัวตนเราเป็นแบบนี้นะ เพราะว่าคนเราเนี่ยมักยึดติดกับความคิดของตัวนะครับ แล้วก็มักจะยึดติดกับความเขาเรียกว่าอัตตานะครับ ก็คือตัวกูของกูอย่างเงี้ยนะครับในคำโบราณเขาพูดอย่างนี้ ก็จะหมายถึงว่าไม่ชอบ รับฟังคนอื่น แต่รับฟังตัวเองเท่านั้นนะครับ มันหมิ่นเหม่กับเรื่องของการที่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ทางพุทธศาสนาจะสอนเสมอครับว่าเราน่ะอย่ายึดอัตตาในตัวตนมากนะครับ แต่ตัวผมยังเป็นคนยึดมั่นในถือ ในตัวตนความคิดของตัวเองมากนะครับ ไม่ชอบเปลี่ยนเพราะว่า เกิดวันพฤหัสบดีนะครับเป็นราศีที่ไม่ใช่เป็นวันที่ยึด ตัวตนมากที่สุดแหละนะครับเพราะว่าอะไรดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวแห่งการเรียนรู้นะครับจึงเป็นคนที่ ไม่ได้นอกเรื่องนะเพราะว่าเดี๋ยวจะพูดถึงดาวพฤหัสบดีต่อไปที่อยู่ในราศีกุมนะครับ ดังนั้นคุณก็จะคล้ายๆแบบนี้ในช่วงนี้นะครับก็คือ5เดือนครึ่งนี้นะครับจากที่29มีนาคม64นี้นับไป5เดือนครึ่งคุณจะเป็นลักษณะอย่างนี้หมายถึงว่ายึดตัวเองเป็นหลักยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางนะครับว่าความคิดของฉันถูกต้องอะไรแบบนี้นะครับถ้าคุณจะยึดแบบนี้คุณต้องเรียนรู้อยู่เสมอเหมือนตัวผมที่เรียนรู้อยู่เสมอไม่มีการ คือผมก็เพิ่งมารู้นะว่าตัวเราเนี่ย มีดวงในลักษณะของการเรียนรู้อยู่เสมอนะครับตอนแรกไม่เคยชอบหรอกครับเรื่องการศึกษาอะไรพวกนี้เล่นไปวันๆสนุกไปวันๆแต่พอมาตกผลึกในอายุที่มันมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยที่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยเนี่ย ก่อนหน้านี้หลายสิบปีเนี่ยนะครับเพิ่งจะมา ลืมตาอ้าปากได้บ้างแต่ยังไม่รวยนะ ก็คือ เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนี่เองนะครับก็ถือว่าโอเคมีเงินเก็บมีเงินเป็นของตัวเองทั้งที่แต่ก่อนน่ะอยู่ในระบบกงสีไม่เคยคิดในเรื่องของตัวจุดนี้จะรอรับแต่ เขาเรียกว่ากิจการต่อพ่อแม่ก็เลยไม่ได้สนใจเรื่องนั้นนะครับก็เลยไม่มีเงินเก็บไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับมีแต่มรดกที่จะได้เท่านั้นเองแต่พอเรา หักเหในชีวิตน่ะมันจะมีเรื่องหักเหครับก็ทำให้เราอะ ลุกขึ้นมา อยากมีตัวตน ไม่อยากอยู่ในครอบครัวที่ระบบอุปถัมภ์แบบนี้แล้วนะครับอยากมีคือเรามีอีโก้อยู่ในตัวนะเพราะว่าอะไรเกิดราศีพฤษภนะครับมีดาวอาทิตย์ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยอยู่ในราศีวัวดื้อรั้นดังนั้นเนี่ยจึงเป็นคนที่หยิ่งในอีโก้ว่า ไม่คืออยากประสบความสำเร็จด้วยตัวเองอยู่ดีก็มีความคิดนี้เฉยเลยนะครับด้วยการที่มันตกผลึก ความคิดของเรามาต้องขออภัยในการแชร์แต่ผมอยากให้ ชีวิตหลายคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จให้ฟังชีวิตของผมไว้แล้ว เผื่อลองปรับเปลี่ยนในชีวิตประจำวันของคุณแล้วคุณอาจจะได้ไอเดียหรือได้ความคิดอะไรบางอย่างและตกผลึกได้บ้างคุณอาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณได้เลยก็ได้นะครับอันนี้เป็น case study เนาะ ในเรื่องของผมเองทีนี้ตัวเราเนี่ยลุกขึ้นมา อยากมีตัวตนเราก็ต้องขยันในการเรียนและการศึกษามีอย่างเดียวครับที่เราจะสามารถมีโอกาสและทำให้เรานั้นสามารถยืนได้ในจุดนี้ก็คือเราต้องมีการเรียนรู้อยู่เสมอตัวผมเนี่ยเรียนรู้แบบ 2-3 ปีมาเนี้ยผมเรียนจนหัวจะผุอยู่แล้วนะครับคือแทบจะไม่มีเวลาว่างเลยคือเรียนตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับดึกดื่นเที่ยงคืนก็ยังเรียนอยู่บางครั้งจนบางทีสมองรับไม่ไหวเครียดมากครับน่าประมาณนี้ก็จะแบบพยายามหาฟังเพลงหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะเป็นคนที่สันโดษอยู่แต่กับบ้านนะครับไม่ค่อยไป สังสรรค์อะไรข้างนอกสักเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยจึง ไม่เกี่ยวกับโควิดนะอันนี้คือก่อนโควิดด้วยซ้ำนะครับก็จะเป็นแบบนี้ดังนั้นเนี่ยเราก็จะศึกษาตรงนี้ลึกไปเรื่อยๆแล้วก็มีการต่อยอดพัฒนา ในเรื่องของเขาเรียกอะไรคำพยากรณ์มากขึ้นเรื่อยๆหลายคนถ้าติดตามผมมาตลอดเนี่ยจะรู้เลยว่าตัวผมเนี่ยมีการ เขาเรียกว่าเลื่อนขั้นเลื่อน step อันนี้ไม่ได้พูดเองไม่ได้อวยแต่ว่ามีคนบอกแบบนี้นะครับจาก feedback เนาะก็จะเป็นแบบนี้ดังนั้นเนี่ยตัวคุณต้องพัฒนาเรื่อยๆโดยเฉพาะคนที่บอกว่า10ปี20ปียังอยู่เหมือนเดิมยังไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นมานี่แหละคือคุณขาดเรื่องของการพัฒนาเรื่องของการเรียนรู้เพราะดาวพฤหัสบดีกุมตัวครับอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยมันแปลว่าตัวคุณต้องเรียนรู้แล้วคุณจะได้ไอเดียได้ มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นมีความ ลุกขึ้นมาเพราะอะไรดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนราหูราหูไปอยู่ในเรือน พันธุพันธุหมายถึงรากฐานหมายถึงความสำเร็จได้ง่ายนะครับในช่วงนี้ กินระยะเวลาไปแล้วประมาณครึ่งปีคุณเสียเวลาโอกาสไปแล้วครึ่งปีสำหรับคนที่ยังไม่มีการเรียนรู้อะไรเลยนะครับถ้าได้ยิน คลิปนี้แล้วได้ยินเสียงที่ผมกำลังถ่ายทอดไปนี้แล้ว รีบครับกลับตัวยังทันเหลืออีก1ปีที่คุณจะเรียนรู้พัฒนาแล้วคุณจะเกิดความมั่นคงในอนาคตขึ้นอย่างรวดเร็วถ้าคุณไม่ทำตอนนี้บอกไว้เลยว่าสายไปละ คือไม่ได้หมายถึงว่าสายไปซะทีเดียวนะแต่หมายถึงว่ามันช้ามันยากแล้วที่จะได้เพราะว่าดาวประจำตัวไปอยู่ในความมั่นคงหมายถึงว่าบ้านรถอสังหาที่ดินความมั่นคงในชีวิตเนี่ยของคุณเนี่ยมันจะเกิดได้ภายในปีครึ่งแต่มันผ่านไปแล้วครึ่งปีนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่เคยได้บ้านรถที่ดินอสังหาต่างๆเนี่ยรีบครับแล้วหรืออีก1ปีเนี่ยยังทันนะ มันหมายถึงว่าศักยภาพของเราด้วยว่า ไม่ใช่แค่เรียนรู้อย่างเดียวเรียนจนหัวปุแต่คุณไม่มีศักยภาพเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้พัฒนาอะไรก็ถือว่ามันก็ยังเรียนรู้ต่อไปแต่ไม่สำเร็จนะครับเพราะขาดการลงมือทำดังนั้นเนี่ยเรียนรู้แล้วต้องพัฒนาแล้วก็ต้องลงมือทำด้วยแล้วทุกอย่างจะดีไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้ทีนี้ เรามาดูการโคจรยกย้ายราศีนะครับในเดือนนี้บ้างนะครับ ดวงแรกนะครับคือดาวอังคารดาวอังคารเนี่ยโคจรย้ายราศีนะครับในวันที่2มิถุนายน64จากราศีเมถุนเข้าสู่กรกฎได้ตำแหน่งนิจนิจแปลว่าการอ่อนกำลังในรอบ12ราศี ก็คืออ่อนกำลังที่สุดคือดาวอังคารไกลโลกที่สุดดังนั้นเนี่ยจึงมีผลกระทบน้อยกับเรามันมีนัยสำคัญตรงที่ว่าดาวอังคารคือดาวแห่งการ action ดาวแห่งการ กระทำดังนั้นเนี่ยเมื่อมันอ่อนกำลังคือ ขี้เกียจนะครับความหมายของมันคือขี้เกียจ เมื่ออยู่ในเรือนจันทร์เนี่ยมันหมายถึงอ่อนนะครับเรือนราศีกรกฎเนี่ยเป็นราศีอ่อนราศีที่หมายถึงความอ่อนโยนอ่อนหวานนิ่มนวลแต่ดาวอังคารคือดาวขุนพลพอขุนพลไปอยู่ในเรือนจันทร์ก็คือแพ้สาวงามก็หมายความว่าใจอ่อนใจละทวยพระดาวจันทร์เนี่ยราศีกรกฎคือ จิตใจนะครับดังนั้นเนี่ยมันหมายความว่าดาวอังคารคือธาตุลมคืออารมณ์พอไปอยู่ในเรือนจันทร์หมายถึงวาวุ่นในจิตใจเพราะว่าลมเนี่ยมันไปปั่นป่วนทำให้น้ำในราศีกรกฎเนี่ยเป็นธาตุน้ำต้นธาตุมีกำลังหมายความว่า มี มีอะไรอะเขาเรียกว่า สิ่งเร้า ในภายในสังคมและภายใน สิ่งต่างๆรอบตัวเราเนี่ยแวดล้อมเราเนี่ยมากระทบกับจิตใจเราทำให้มันแกว่งมันไม่ค่อยเสถียรดาวอังคารจึงหมายความว่า พอมันเบื่อพอมัน ไม่มีจุดโฟกัสเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าใจเนี่ยอ่อนไหวง่ายทำให้เราเบื่อที่อยาก จะทำอะไรต่างๆก็กลายเป็นว่ามันไม่คึกคักมันไม่โอเคก็เลยทุกอย่างดูเหมือนขี้เกียจไปหมดเลยอะไรแบบนี้ครับก็กลายเป็นว่า เราก็จะส่งผลกระทบที่ร้ายมาถึงตัวเราในอนาคตอย่างเช่น ผู้ใหญ่ถ้าใครทำงานเกี่ยวกับองค์กรต่างๆเนี่ยคน ที่เป็นผู้ใหญ่พวก เจ้านายหัวหน้าเนี่ยพอมองมาจะรู้สึกว่าเราเนี่ย ไม่เอาฐาน เราแหละเอยอะไรแบบเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่ออะไรแบบนี้เขาจะมีคำพูดพวกเนี้ยเข้ามาหาเราทำให้เราเนี่ย ดูแบบ ไม่ดีในสายตาเขา เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึงผู้ใหญ่มาทับเรือนตัวเองก็คือราศีกุมทำให้ผู้ใหญ่จับจ้องจับตามองแล้วตัวคุณกลับดันดาวอังคารเป็นนิดเนี่ยก็เลยทำให้มันเลาะแหละ อยู่ในภพอริซะด้วยหมายถึงปัญหาเข้ามาเยอะมากแล้วมันก็ทำให้ท้อใจหดหู่รู้สึกไม่โอเคดังนั้นวิธีแก้นะครับคือพยายามจุดแรงบันดาลใจขึ้นมานะครับพยายามโฟกัสว่าเราอยากได้อะไรในชีวิตเนี่ยตั้งเป้าหมายไว้แล้วเราคือผมจะเรียกว่า mindset เราต้องตั้ง mindset ในสมองก่อนว่า คุณต้องการอะไร ความรัก การงานการเงินหรือความสำเร็จคุณก็ตั้งเป้าไว้ก่อน พอเราตั้งเป้าปุ๊บมนุษย์เราเนี่ยคิดปุ๊บทำปั๊บ เชื่อในสิ่งใดจะทำในสิ่งนั้นได้ดีดังนั้นเนี่ยเราก็จะลุกขึ้นมามันจะมี power ดาวอังคารก็จะมี power ขึ้นมาทันที ฟื้นจากความเป็นนิดหรือเสื่อมนั่นเองก็ทำให้ขยันขันแข็งขึ้นมาทำเพราะเราต้องมีโฟกัสเราต้องมีเป้าหมายก่อนแล้วเราถึงอยากจะทำไงครับนี่คือวิธีการแก้เนาะเป็นลักษณะนี้ต่อไปดาวอาทิตย์จะย้ายราศีในวันที่15มิถุนายน64เข้าสู่ราศีเมถุนได้ตำแหน่งราชาโชค ในภพปุตตะก็จะมีไอเดียมากมายฟุ้งมโนไปมากมายนะครับที่อยากจะทำแล้วทำแล้วมีคนสนับสนุนดีด้วยนะเพราะว่าตำแหน่งราชาโชคไม่ได้แปลว่าราชาให้โชคแต่แปลว่าคนสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือ หรืออีกอย่างหนึ่งคือใช้ชื่อเสียงเครดิต นะครับความโดดเด่นของเราเนี่ยเป็นเครื่องมือและบันไดทำให้เรานั้นประสบความสำเร็จได้ง่ายหมายถึงเอาไปลงทุนนะครับในการทำอะไรต่างๆก็จะมีโปรเจกต์มากมายที่อยากจะลงทุนอยากจะทำนะครับก็ ทำได้พอได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคดีนะครับแต่ระวังเรื่องของเอกสารสัญญาให้ดีๆนะครับจะมีหุ้นส่วนอะไรแบบนี้คือไม่ควรมีหุ้นส่วนหรอกเพราะว่าดาวพุธยังไม่ออกจากราศีพฤษภอยู่นะครับเพราะว่าถอยหลังด้วยแล้วก็กุมกับดาวราหูเป็นคู่ คดีความนะครับหมายความว่ามันจะมีเรื่องปัญหาของเซ็นสัญญาคดี เอกสารสัญญาต่างๆอะไรแบบนี้นะครับมันไม่โอเคมันเป็นคู่ศัตรูกับดาวประจำตัวของคุณจึงทำให้เกิดเรื่องเกิดราวเกิดปัญหาขึ้นได้นะครับด้วยความอยากมีมากเกินไปด้วยความโลภมากเกินไปคือตัวตนไปตกในภพ พันธุหมายถึงเราอยากสำเร็จมากเกินไป จนลืมมองข้ามทุกสิ่งทุกอย่างไปก็คือทำด้วยความรีบร้อนนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าวิ่งเข้าหาผลประโยชน์เร็วเกินไปจนทำให้ไม่ได้รอบคอบในเรื่องของการดูเอกสารสัญญาเรื่องของข้อผูกมัดอะไรต่างๆทำให้ปัญหาตามมาในระยะยาวได้อันนี้ต้องระวังนะครับ มีสติก่อนสตาร์ทและทุกอย่างจะแก้ไขได้นะครับเอาตัวรอดได้ต่อไปดวงสุดท้ายคือดาวศุกร์ย้ายราศีในวันที่ 25 มิถุนายน 64 เข้าสู่ราศีกรกฎได้ตำแหน่งราชาโชคดังนั้นเดือนมิถุนายนจะมีราชาโชค2ตัวดีมากนะครับดาวศุกร์ราชาโชคในราศีกรกฎเนี่ยในราศีขอโทษนะครับลิ้นพันกัน เขาเรียกว่าราศีธาตุน้ำมีกำลังมากหมายถึงเสน่ห์หมายถึงคนนิยมและกลุ่มกระดาวอังคารได้คู่มิตรด้วยหมายถึงมีคนสนับสนุนส่งเสริมได้มิตรคอยช่วยเหลือผลักดันเราไปสู่ความสำเร็จได้ง่ายแต่มันมีข้อเสียอยู่ที่ว่าเล็งกับดาวเสาร์ที่เป็นภพวินาศนะครับเล็งมานี่คือร้ายคือคนราศีกุมเนี่ยร้ายกว่าคนอื่นเขาตรงที่ว่าดาวเสาร์เป็นภพวินาศของคุณและอยู่ดันเป็นเกษตรด้วยหมายถึงแข็งมากๆเลยหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมักจะมี ลง ขึ้นต้นด้วยคำว่า ยาก เหนื่อยลำบากก่อนเลยนะครับเพราะอะไรมัน หมิ่นเหม่กับคำว่ามันจะ ไปตลอดเวลาเลยเพราะว่าวินาศหมายถึงการจบสิ้นการสิ้นสุดการพังทลายการแตกสลายดังนั้นเนี่ยมันขึ้นต้นด้วยคำนี้มาก่อนเลย เมื่อดาวดวงใดก็ตามโคจรมาสู่ราศีกรกฎจะเล็งกับดาวเสาร์ที่อยู่ในภพวินาศแข็งเนี่ยประจำดังนั้นเนี่ย มันจะเกิดผลเสีย เช่น ดาวอังคารเล็งกับดาวเสาร์คู่เครียดคู่กดดันอันนี้ไม่ได้เกิดผลเสียอะไรแต่มันหมายถึงบางทีมันท้อใจมันเหนื่อยใจอย่างเงี้ยครับส่วนดาวศุกร์มาเนี่ย มันเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยมันหมายถึงความสุขเนี่ยน้อยมันไม่ค่อยจะมีมันหมายถึงว่าบางทีอ่ะเราต้อง เข้าใจไหมครับเหมือนกับ ทางเดินของเราไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่มีขวากหนามเต็มไปหมดเลย เหยียบย่ำมันไปมันก็เจ็บไปหมดน่ะนั่นแหละมันจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับเพราะศุกร์กับเสาร์เป็นคู่ศัตรูเขาเรียกเสี้ยนศัตรูอันดับหนึ่งเลยหมายถึงดาวศุกร์คือความสุขดาวเสาร์คือความทุกข์เมื่อมันประจันหน้ากันเหมือนเล็งกันเหมือนกับเขาเรียกว่า ชงกันแบบเนี้ยมันจึงทำให้เราเนี่ยมีปัญหาและทุกข์กายทุกข์ใจนะครับเป็นลักษณะนี้แต่ไม่ต้องตกใจ ดาวอังคารจะอยู่1เดือนครึ่งส่วนดาวศุกร์อยู่1เดือนเดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปวิธีแก้ก็คือปล่อยวางเนาะทุกอย่างก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับยังไงก็ ในเดือนมิถุนายนนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับอยู่ที่ว่าตัวเราเนี่ย คิดให้ถูกทางทำให้ถูกทางไปให้ถูกทางทุกอย่างก็สามารถสำเร็จได้ถ้าคุณอยากแก้ดาวเสาร์ด้วยที่แบบว่า ไม่อยากมีปัญหา วิธีแก้มีไหมมีวิชาโหราศาสตร์มีไว้เพื่อแก้ไขและแก้ได้ทุกอย่างอยู่ที่ว่าคำพยากรณ์ของคนพยากรณ์และตัวคุณเก็ตไอเดียหรือไม่สิ่งที่ผมถ่ายทอดไปก็คือดาวเสาร์คือการปล่อยวางอย่าเครียดอย่าเก็บกดอย่าหวาดระแวงอย่า ตนีนะครับพยายามทำดาวเสาร์ในด้านดีแล้ว2ดวงนี้จะไม่โดนนะครับก็คือดาวอังคารกับดาวศุกร์เนี่ยจะไม่โดนหมายความว่า ถึงคุณจะเครียดคุณจะกดดันคุณจะอะไรก็ตามเนี่ยแต่มีมิตรคอยช่วยเหลือเพราะได้ประขอคู่มิตรนะครับหมายความว่า ปัญหาใดๆเกิดขึ้นมีมิตรคอยช่วยเหลือแต่ถ้าเรารังแครังคัดหวาดระแวงสงสัย ก็กลายเป็นว่าคนที่จะมาช่วยเราก็จะไม่เข้ามาเพราะเราอะระแวงนะครับเราไม่โอเคเราไม่เปิดรับให้ใครเข้ามาดังนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ย ต้องเดือดร้อนทำเองแล้วก็เหนื่อยเพียงลำพังนะครับยังไงก็อย่าเครียดอย่าหวาดระแวงอย่าเก็บกดและปล่อยวางให้ได้นะครับทุกอย่างก็จะไม่มีความทุกข์นะครับแต่ความทุกข์จะน้อยลงนะครับเนี่ยก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับ